สวัสดีค่ะ ทุกคน ขออนุญาตอินไว้ อินไว้พี่เจี๊ยบ อุ้ยทำยังไงอ่ะอ๋อโอเค เพราะว่าเสียงสูงตรงนั้น
ไม่ใช่ก็เอาเสียงดังไหม
อ๋อโอเค
Start live video แล้วไหม ไม่ขึ้น
บูม ขออินไว้เพื่อนๆก่อนนะคะ มีใครมาอย่างพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบไปไหนอ่ะ บูมอ่ะ บูมบูมบูม ไม่ ไม่เจอกันหลายวันเลยอะพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแต่คนเป็นโควิดนะคะ <laughs> โสเป็นโควิดค่ะทุกคน อยู่บ้านนะคะ
โอ้ยสวัสดี อุ้ยแม่แม่บอกก้าวมาไม่ได้ แม
ก็มาไม่ได้ค่ะ
่
เดี๋ยวนะยูโรเออเดี๋ยวนะ สรุปว่ายูเข้าได้ไหมสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อีกไม่กี่นาทีนะคะ
พออิน
ก็จะได้ดูละครเข็มซ่อนปลายแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ฐิสากับ พี่บูมมาเป็นไหมเนาะ
ก็น่าจะรอรอเราคุยกันก่อนแล้วกันเนอะหึ
ได้ค่ะ ก็สำหรับใครที่
เราอยู่กันก่อน
เราคอยมานานนะคะวันนี้จะปวดหัวมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ารูปเยอะมากคลังแสง หนูเข้ามาเลยค่ะฐิสาหนูเข้ามาเลย
งั้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวว่า
แวะมายูโรเร็วยูโรเร็ว ยูโร
ทิทิฐิสา อ่ะอินไว้
ฐิสาเข้ามาเลยค่ะ
อิน
แล้วเดี๋ยวยูโรเข้ามาเลยพี่จะออก แล้วเดี๋ยวพี่มาใหม่
ยูโรว่างเหรอ
ยูโรได้แป๊บหนึ่งยูโรยูโรกดยังไงอะ สู้ๆสวัสดีค่ะอ้า ยูโร
ยูถ่ายอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยตายแล้วคุณชายหล่อจังเลยอ่ะงั้นพี่ออกยังไงอ่ะเอางี้ดีกว่า
ทำไมยูสัญญาณไม่ดีอะ
พี่ออกยังไง
แจมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ
นั่นน่ะดิ
ขอบคุณสวัสดี สวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับ
อุ้ยทำไมหล่อกว่าปกติอ่ะ เชิญฐิสาด้วยค่ะเชิญยังไงอ่ะตายแล้วทำไม่ค่อยเป็น
พออินไว้ไปแล้ว
โอเคพี่ขออนุญาตออกไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่กลับมา
ได้ผมผมผมมาแป๊บเดียวผมมาแป๊บเดียว อ้าว
ยู เพื่อนยู
อ่ะอยู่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 กับ
นี่คือถ่ายเรื่องอะไรอ่ะ
อยู่กับเพื่อนคุณนุ่นไง
คุณต้นเหรอ ไหนไหนมาซิพี่อ่ะ
ใช่ อ่านี่ไง
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
คุณเติ้ลตะวันกำกับอยู่เหรอคะคุณเติ้ล
ครับผม ครับผม
คุณเติ้ลปล่อยปล่อยยูได้แล้วค่ะ
โชว์หน่อยโชว์วอล
เพราะเขาต้องกลับมาดูละคร
อ่าแล้วคนอื่นล่ะ
เดี๋ยวนะคือตอนนี้ทุกคนโอเคหมด เดี๋ยวนะพี่ว่าพี่อินไว้ไปแล้วนะแป๊บนึงนะแบบ อินไว้
ครับทุกคนฝากด้วยนะครับ
ได้ไหมพี่ทีได้เปล่า ยูทำไมแต่งแบบนี้อ่ะ
ฮะผมยาวผมยาว
ทำไม อ๋ออ้าว
เป็นผู้ชายผมยาวย่าคุณฐิสา
พี่ทีมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะขอพี่บูม
อ่ะเดี๋ยว
ทำไมพี่บูมเข้าไม่ได้หรอ
ไม่
คุณบอลน่ารักมาก
เดี๋ยวนะ พี่บูม
ๆหาหารูก่อน
บูม
สวัสดีคุณฐิสานะครับ
สวัสดีค่ะคุณยูโร
อ่ะนี่ไงมาละ
ผิดฟัง ผิดฟังผิดฟัง
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกค
พี่บูมสวัสดีครับ
ค่
น
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ะ
ใส่ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหมอ่ะ
ใส่ดีผมใส่เหมือนกันเนี่ย
ทำไมอะ บูมหล่ออยู่แล้วนะ
ไม่อยากได้แบบว่าแก้มแดงๆอ่ะ
บูมจะใส่เหรอถ้าบูมใส่เราก็จะใส่นะ
เดี๋ยวหาก่อน อ้าวใส่ด้วยดิ
ถ้าบูมใส่เราใส่ด้วยนะ
เดี๋ยวนะหาก่อน อุ้ยทำไงอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวก่อน ใส่
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเอาใครอย่าเพิ่งเอานะอย่าเพิ่งเอาได้ไหม
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอย่าเพิ่งเอาอะไรอ่ะ
ใส่ฟิลเตอร์ก่อนไง
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ได้ไหม
บูมพี่เจี๊ยบถามว่าทำไมต้องใส่หมวกเจี๊ยบชมพูนุชนางอยู่กองถ่าย
ออกไปข้างนอกมาแล้วก็ แล้วก็ฝนมันตก
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบอยู่กับพี่หนึ่งด้วยบอกพี่เจี๊ยบฝากสวัสดีพี่หนึ่งด้วยนะคะผู้กำกับ
หัวมัน ที่หนึ่งสวัสดีครับ
ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับทุกคน เข้าฉากแล้วนะครับสู้ๆนะครับ
ขอแค่จะออก
ค่ะ
ฝากติดตามเข็มซ่อนปลายกันด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับ
เอาไปแล้ว โอเคไปถ่ายแล้วใช่ป่ะไปถ่าย
ไปแล้วเขาเรียกแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
บ๊ายบายครับ
แล้วเราอินไว้ใครต่อดีอะ
มีมีใครบ้างคะพี่นุ่น
เออตอนนี้เหลือเราสามคนเอาเอาโสภิตภาเนอะ พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ผู้จัดติดโควิดไง
อุ๊ย <laughs> บอกทุกคนหมดแล้วว่าผู้จัดติดโควิด
พี่เจี๊ยบไงนี่ไงพี่เจี๊ยบมาแล้วอ่ะ
มายังมายัง
ไหนอะคะ
อ้าวพ
เดี๋ยวนะ
พี่เจี๊ย
ี่เจี๊ยบครับ
บ
สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ อ่ะพี่เจี๊ยบมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะวันนี้นะคะวันนี้เป็นเป็นวันแรกของเข็มซ่อนปลายนะคะก็คือเป็นวันที่ความจริงจะเปิดเผยที่สาเธอไปทำอะไรเหรอทำไมความจริงเขาจะเปิดเผยในเล่าซิ เล่าแบบที่เล่าได้
ความจริงเรื่องไหนอะ
ไอ้
อุ้ยเล็บเล็บเล็บเห็นเล็บทีหืม
อุ๊ย
นี่เพิ่งทาเองความจริงอะไรเปิดเผยคะคุณบูม คุณไปทำอะไรคะ
ผมเป็นคนดีครับ
โอ้ย
<laughs>
สงสารจัง
ให้
ความ
เลย
ผู้หญิงเขา
จริงเรื่องไหนอะคะมันมีความจริงหลายเรื่องมากเลยค่ะ
ให้ผู้หญิงเขาทะเลาะกันครับ
จริงๆแล้วอ่ะสองคนอยากจะแย่งบูมกันไหมคะ
เหรอ แย่งกันไม่เอา
พี่น้อง
ไม่ใช่ ที่บ้านเรามีเพื่อนมาดูละครหลายคนก็เลยเสียงดังแป๊บนึง
เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงสา เขาบอกว่านุ่นกับเจี๊ยบตบกันมันสุดอ้าว
ใช่ ด้วย โอ้ยไม่รู้แหละเราว่าต้นเรื่องอ่ะไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เป็นคนก่อเรื่อง
ต้นเรื่องก็คือ จริงๆก็ต้นเรื่องก็คือคุณบูมนะคะโอ้ยสวัสดีค่ะ
ถ้าสัญญาณมัน
อุ๊ย
บูมบูมต้องโปรโมทละครพี่ก่อนนะไม่ใช่จะเล่นกับหมานะคะบูมพูดสิ
ลูก
ไม่ใช่เขาเขาอยู่คนเดียวเขาเอามานั่งด้วยเฉยๆครับ
คะ โอ้ my god
มามามาเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้ว
นี่ฝนตกปะเนี่ย
อ่ะเริ่ม
เมื่อกี้คือซ้อมอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไงครับเอาไงครับ
อ่ะวันนี้ความจริงเปิดเผยนะคะเป็นวันแรก
อ่ะบูมรับบทเป็นใครคะ
อีพี หนึ่ง นะคะใครที่จะเข้า Twitter หรือว่าจะเข้าที่ไหนก็ตามนะคะเข้า แฮชแท็ก เข็มซ่อนปลาย อี พี หนึ่งนะคะ
ครับ
อ่ะพี่บูมโปรโมทเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ก็ ฝากติดตามละครเข็มซ่อนปลายด้วยนะครับวันนี้เป็น วันแรกแล้วก็ ฝากลานนาด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทใหม่ที่บูมไม่เคยเรียกได้ว่า แรงที่สุดแล้วก็ยากก็
อ้าวจริงเหรอ แต่พี่เห็นบูมไม่ค่อยเล่นอะไรเลยนะหมายถึงว่ามันก็ดูแบบ
ลองดู
smooth มากเลยอ่ะใช่ไหมพี่สา
มันสัญญาณ
เล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ตัวเองเลย
เล่นเป็นตัวเองหรือเปล่าบูม
พี่นุ่นหมุนอยู่คนเดียวนะพี่นุ่น
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ลานาด้วยนะครับว่าว่าเขาจะเลือกใครดีเพราะว่าผู้หญิงในเรื่องเนี่ยเขาก็เขาก็แย่งเราอย่างเงี้ยเราก็หนักใจก็ฝากเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ให้ลานา ครับ
ค่ะแล้วพี่ ที่สาเป็นไงบ้างคะ ไหนเล่าซิไปทำอะไรกันคนอื่นเขาชุดแดง
ก็ก็ ก็จริงๆ ก็จริงๆถ้า ถ้าในเรื่องเนี่ยหนูไม่ได้ผิดนะคะพี่เจี๊ยบเพราะว่าหนูมาก่อน
ๆไว้
โอเค
เอ๊ะพี่นุ่น พี่นุ่นยังกัดน้องก้าวอ่ะไม่ได้
แต่เรามีทะเบียนสมรส
เดี๋ยวนะ
อุ๊ย
เรามีทะเบียนสมรสนะ
อ่ะ เอาละอ่ะยังไงว่ายังไงคะยังไงคะ
สัญญาณมันไม่ดีเลย
เห็นไหมปวดหัวขนาดลานาเนี่ย
พี่สัญญาณไม่ดีคนอื่นสัญญาณเป็นไง
พี่พี่นุ่นหมุนอยู่คนเดียวเลยค่ะตอนนี้
โอเคสำหรับใครที่สำหรับใครที่เดี๋ยวดูละครนะคะตอนสองทุ่มสามสิบที่ช่องเจ็ด
จริงป่ะ ถึงเอา
เอช ดี กดสาม จะไปเจอทุกคนที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะตรงเอ่อที่เป็นลิฟต์แก้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่จุใจกับพวกเรานะคะคือน้องก้าวก็ไปยูโรก็ไปบูมก็ไปที่สานุ่นนะคะและที่สำคัญคือจะมีการเปิดตัวเพลงของยูโรซึ่งเปิดเพลงไปแล้วแล้วยูโรจะร้องทั้งเพลงแล้วก็น้องก้าวจะร้องทั้งเพลงด้วย ซึ่งจะมีทุกคนเข้าไป
อืม
เล่นมิวสิกวิดีโออยู่บนเวทีให้ดูด้วยรู้ตัวหรือยังคะ
ดูแล้วครับผมดูแล้วครับ
โอเค พี่นุ่นเป็นยังไงคะเยาวยอดอ่ะเขามาทำอะไรเราเหรอ
เยาวยอดสบาย เยาวยอดแบบ แบบชิลๆเป็นคนน่ารักใครเห็นใครก็รัก
ตายแต่ละคน
บูม บูมอย่ามาสั่นหัวเบา
ผมเลือกคนไม่ผิดจริง
อ้าว แล้วที่บอกรักเราล่ะบูม
ๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเครียดไหมล่ะหนักใจไหม อ่า ก็คุณน่ะผมคิดว่าคุณจะไม่มาหาผมแล้ว ผมมาเจอคุณเยาวยอดแล้วคุณเยาวยอดเขานิสัยรวยอ่ะผมก็เลยชอบเขาไง
อ้าว
ๆนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อืมอืมอ่ะเอาเป็นว่าเอ่อคนดูจะได้อะไรจากละครเราบ้างคะทุกคน
วันนี้มีฉากจูบด้วย
ใครเหรอ ตายแล้วไปก่อนนะโสภินภากลัวคนข้างๆวรนุชมาก
ใช่ว่าทิสาจูบบูมอ่ะ ทิสา
แหมทำพูดเสียงดัง
คะ
ไม่ใช่เหรอไม่มีเหรอวะ
บูม วันนี้ที่สาจูบกับใครลูก
จูบทุกคนในเรื่องเลยบูมบอกให้
หนูมีด้วยเหรอ ทำไม
อ่ะมารอดูกันว่ามีเปล่าวันเนี้ย
ทำไมไม่รู้
วันนั้นไงบ้านหลังนั้นที่คุณมาวันนั้นซีนเดียวเลยอ่ะจำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
บ้านที่นุ่นน่ะ สายเจ็ดอ่ะ
วันนี้เหรอ
วันนี้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่สาจำได้ไหมว่าที่สาเข้าฉากกับบูมครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ฉากนั้นเลยก็จูบกันเลยอ่ะ
จำได้
เออก็คือแบบ
วันนี้เหรอคะ ตอนแรกเลยเหรอคะ
วันนี้ค่ะ วันนี้เลยค่ะจูบกันวันนี้แหละแต่ว่าไม่ได้จูบกันแค่คนเดียวคนในนี้มีจูบกันอีกอีกอ่ะว้าย
พี่เจี๊ยบจูบกับใครอ่ะ พี่จูบกับใคร
ไม่มีอ่ะนะพี่บูม พอพูดเบาๆสิพี่กลัว
เรื่องแต่ว่าเรื่องที่แล้วจูบกับบูม
พูดอะไร ก็คือเปิดช่องเจ็ด
ไม่ใช่ก้าวแม่บอกว่าก้าวไม่ได้จูบใครเลยใช่ปะ
เดี๋ยวเหอะ
แม่
เดี๋ยวเถอะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
โอ้ยก้าวก็ไม่ได้ดูละครอ่ะดิ
เด็กๆเรายังไม่ได้คุยกันเนาะพี่จะขอบอกตรงนี้เลยนะว่าพรุ่งนี้อย่าลืมทำการแสดงบนเวทีให้พี่ด้วยนะ เล่นมิวสิกวิดีโอให้พี่กันแบบเหมือนซ้อมกันมาหลายครั้งแล้วอะเนาะคิดกันเอาเองแล้วเล่นกันให้ด้วยเนาะ
นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เจี๊ยบไม่ได้ไปนะเราประกาศอีกรอบเนอะเพราะอะไรคะ
เป็นโควิดค่ะ
แล้วตอนแล้วหลังแล้วหลังเสร็จงานล่ะครับ
หลังจากงานนะคะก็แยกย้ายเพราะว่าหรือถ้าคุณจะไปกินข้าวกันเองได้แต่ดิฉันนะขออีกสักสองวัน แล้วเดี๋ยวพอหายสนิท
ไม่เพราะว่าบูมอ่ะ เพราะว่าบูมอ่ะต้องต้องไลฟ์ แล้วก็เอ่อรายการอะไรสักอย่างแล้วต้องคุยกับนักแสดงทั้งหมดเลยอ่ะ
เอาแล้วเราเราไม่เราไม่มีไปกินข้าวกันต่อเหรอคะ
ฮะ
พี่ก็อยากไปเนาะ
ไม่งั้นเราไปกินข้าวบ้านพี่นุ่นไหมล่ะ
จะกินบ้านพี่เหรอ
เราขอไปกิน เราขอไปกินข้าวบ้านพี่นุ่นไหมล่ะพวกเราจะได้ทุกคนจะได้ไปกันครบเอาไหม
แหม
ถ้าเขาไม่ชวนเราก็ขอไปเอาไหมล่ะ
บูม บูมไม่อยากกลับบ้านเหรอคะ นี่เราคุยกันเอง
เงียบนะเงียบเงียบ
ทุกคน
ไม่ได้เปิดบ้าน welcome ด้วยนะเงียบ
ทุกคนคะ นี่เหมือนคุยโทรศัพท์กันเองนะคะเอาล่ะ
อืม
วันนี้เราจะได้เห็นอะไรใน อี พี แรกนะคะก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเผยความจริงความจริงประมาณสิบอย่างนะคะเป็นความจริงที่ยังวายอก็ไม่เคยรู้ที่สาก็ไม่เคยรู้ในเรื่องบูมเองรู้ทุกอย่างบูมเป็นคนทำนะคะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ถ้าทัวร์จะลงก็คือแนะนำให้ทัวร์ไปลงที่บ้านคุณบูมได้เลย
อืม
เนาะ
อืมก็วันนี้
ยินดีครับ
วันนี้วันนี้คือแบบมีแฟนๆแบบของทุกๆคนเนี่ยรอดูกันทั้งของทีของบูมของยูอะไรของก้าวนะคะทั้งแบบ เอ่อแฟนละครไทยแล้วก็มีต่างชาติด้วยมี Cambodia ทั้งจีนทั้งเวียดนามคือแบบทุกที่เลยอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนได้ดูนะคะอยากให้ดูสดค่ะ
เพราะว่าเราเราก็ยัง
ดูสดอะค่ะ
เราก็ยังไม่มีใครเห็นอะไรเลยเนาะตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่เจี๊ยบตอนเนี้ย
ไม่ให้เห็นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเห็นแล้วไม่ตื่นเต้น
ไม่ดูเลย รอดูสดชอบดูสด
อยากอยากแบบ แต่จริงๆแล้วอ่ะจาก teaser ที่เราได้ตัดไปนะคะ ก็มันก็ใกล้จบเรื่องแล้วเนาะทุกคน มันก็เยอะมาก
รู้หมดแล้ว
แต่ว่ามันแซ่บกว่านั้นมากมายที่เห็น teaser แซ่บๆแล้วอ่ะอันนี้คือแบบแซ่บมากวันนี้พี่ตื่นเต้นมากพี่นั่งดูอีกรอบแล้วจากดูรอบที่ยี่สิบแปดแล้วก็ยังสนุกอยู่นะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะก็สนุกมากค่ะแล้วก็จริงๆถ้าดูดีๆก็จะมีข้อคิดมากมายเนาะมันเป็นละครชีวิตจริงๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจี๊ยบเรื่องของนุ่นของฐิสาของบูมเนี่ยสี่ห้าคนนี้หรือแบบของยูโรของก้าวมันเป็นชีวิตของคนห้าหกคนนี้ที่แบบมันน่าจะตรงใจใครหลายๆคนมากมายเนาะเพราะว่ามันเป็นชีวิตที่แบบเออมันขาดอะแล้วมันก็มีเข็มที่ซ่อนไปที่จะดึงเข็มออกให้
อืม เยอะมากนะเข็มเยอะอะไม่หลุดอะ
อะไรที่อะไรที่ลานา
คือแค่ตอนแค่ตอนแรกเรื่องก็คือแบบไปเยอะมากแล้วใช่ไหมคะ
เยอะมากอ๋อ
เหตุการณ์ก็คือเยอะมากแล้ว
ที่สาขาเดี๋ยวพี่เจี๊ยบหายพี่เจี๊ยบจะไปฝึกเต้นอินเดียเพื่อที่จะไปเต้นเอ่อถ้าฐิสากับยังอยากจะมาเต้นกับพี่หรือพี่พิมมาดานะคะพี่เวลคัมนะคะมาเต้นเป็นเพื่อน
พี่ ยินดียินดีเดี๋ยวไปช่วยอืม
ยินดีนะคะเอาชุดมาแล้วใส่กันสองคนจ๋า
พี่เจี๊ยบ แม่ก้อยบอกว่าให้ให้พี่เจี๊ยบแบบ translate เอ่อ in English for แบบต่างชาตินะคะ
โอ้โห
อ้าว
Hello
เด็กนักเรียนบอสตัน
เข็มซ่อนปลายปลายปลาย วอเนอะ เป็นดราม่านะคะเพราะฉะนั้น บูพูดภาษาอังกฤษแล้วลูก
Thank you very good.
อืม ก็ต้องดูนะคะพี่พิมพ์บอกว่าพี่พิมพ์เต้นเป็นแล้ววอ
อ่ะงั้นพิมพ์ก็มาเต้นเลยนี่ไงมีพิมพ์มีฐิสาแล้วก็พี่เจี๊ยบสามคน
หรือว่าถ้ากุ๊กกิ๊กอยากเต้นด้วยกันก็ได้นะคะ
หนูขอไปแต่งตัวแล้วถ่ายรูปอย่างเดียวได้ไหมคะ
อืม
ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ไปลองก่อนก็ได้ เอางี้ที่ที่ไปลองก่อนหนึ่งครั้ง
เดี๋ยวพี่วันไหนพี่เดี๋ยวพี่อีกสองวันพี่เจี๊ยบหายละพี่เจี๊ยบจะไปฝึกใครอยากให้ฐิสาเต้นอินเดียกับพี่เจี๊ยบยกมือเดี๋ยวนี้เลยค่ะทุกคน
เอาวะ เรา
บูมเลยแล้วโอ้ยดูดูมีเปอร์
เอาป้าป้า
แล้วเดี๋ยวให้บูมมาเต้นด้วยอ้าวบูมตัวเล็กลง
เอาบูมมาเต้นด้วย
ขอโทษ
เดี๋ยว
เป็นสิริมงคลนะคะเอาละค่ะให้ทุกคนฝากละครหน่อยค่ะพี่นุ่น
โอเคก็ฝากละครนะคะก็ไม่ได้อยู่ที่หน้าจอ เจ็ด เอช ดี มาสามปีแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนแบบต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะด้วยการดูสดนะคะกับเข็มซ่อนปลายค่ะแล้วก็ช่วยเอาใจ เอาใจช่วยไม่ช่วยเอาใจช่วยเอายอดด้วยนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารแล้วเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสาร ช่วยด้วย
อ่ะพี่ทีพี่ทีคนสวย
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เข็มซ่อนปลายนะคะ ตื่นเต้นมาก พร้อมรอดู พร้อมกับทุกคนแล้วนะคะ สำหรับเข็มซ่อนปลาย อี พี หนึ่งนะคะ ก็ เอ่อ เป็นอีกบทบาทใหม่ บทบาทหนึ่งนะคะ ที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆ ไม่ใช่แค่ตัวฐิสานะคะ คือทุกคนตั้งใจกันมากๆนะคะ แล้วก็ อย่าทัวร์ลงเฉิดเยอะนะคะ คนผิดคือคุณผู้ชายตรงนู้น
โอเค อ่ะพี่บูม
ฝากละครเข็มซ่อนปลายด้วยครับเป็นละครที่ มันจริงอย่างที่บูมบอกมันยากที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็บูมก็ตั้งใจกับมัน มากๆก็
อืม
ขอบคุณพี่เจี๊ยบขอบคุณพี่พิมพ์ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนก้าวมาเหรอ
เก้า
ไม่ใช่คุณแม่บอก
เปล่าเปล่า แม่
อ๋อ
แม่แม่
ครับผมก็
บอกฝาก
ก็ฝากให้ดูด้วยแล้วก็หวังว่าจะได้อะไรจากละครเรื่องนี้นะครับก็อะไรที่มันไม่ดีที่ลานาทำก็อย่าไปทำตามส่วนอะไรที่ดีเนี่ยลานามันไม่ทำอยู่แล้วก็
แปลว่าอะไรแปลว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
ใช่เมื่อกี้ก้าวบอก
รับรองสนุกแน่นอนครับ
คนนะคะ Happy Birthday
แม่บอกว่านะ ฝากก้าวด้วย
ให้ Happy Birthday พี่ขิมคนเขียนบทด้วยนะคะพี่ขิมของเราสายขิมนะคะวันนี้สิบเจ็ดนะคะก็คือเป็นวันเกิดพี่ขิมด้วยก็ Happy Birthday พี่ขิมนะคะแล้วก็ถ้าทัวร์จะลงลงพี่ขิมนะคะเพราะพี่ขิมเขียนบทได้แซ่บมากต้อง
Happy Birthday ค่ะ พี่ขิมเลี้ยงอะไรคะ
พี่ขิมพรุ่งนี้พี่ฝาก Happy Birthday พี่ขิมให้ด้วยนะคะทุกคนตอนเจอพี่ขิมอะ เนาะตอนที่ Central World นะคะ
ได้ได้ ค่ะ ค่ะ โอเคเนอะ
อืม
โอเคเนอะ
โอเคค่ะอีกแป๊บเดียวนะคะสามสองทุ่มสามสิบนาทีนะคะแล้วมีเวลาให้ทุกคนเข้าห้องนงห้องน้ำหยิบขนมหยิบหมอนหยิบผ้าห่มกันมานะคะแล้วก็เตรียมรอดูเข็มซ่อนปลายเปิดช่องเจ็ดกดสามสิบห้ากันเลยนะคะรับรองว่าสนุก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 นะคะสองวันนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาด
รู้แล้วว่าก้าวไปไหน ก้าวไปติดตู้เย็น
ว้าว ว้
พี่เจี๊ยบพูดถึง
ไม่อยู่
าว
ไหนแล้วลืม
แล้วไปแล้ว
พี่เจี๊ยบพูดถึงไหนแล้วลืม
ตอนบอกให้พูด
แวะเข้าโฆษณา
ตอนบอกให้พูดอ่ะ พี่เจี๊ยบตอนอยู่ข้างๆเสียหายปะ
ตอน ตอนรีบดูเร็วอุ้ยอย่าดูอุ้ยกลัว
อุ้ย ตอน ผมไปแล้วนะพี่ผมลงก่อนเลยมั้ย
อุ้ยดูไหว้พี่ตอนกันใหญ่เลย
โอเคโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะแล้วก็เดี๋ยวดูกันแบบดูสดกัน
กลัวเหรอ ได้ขึ้นเวทีเผื่อพี่เจี๊ยบด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนนะคะแฟนๆทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องแซงบ๊ายบาย
เจอกันในละครครับ
อันนี้ ต้องมาโอเดว่า
ออกยังไงก็ไม่รู้